สูตรลดการหลุดร่วงของเส้นผม กระตุ้นการเกิดผมเส้นใหม่ ช่วยให้ผมยาวเร็วขึ้น และที่สำคัญค่ะสูตรนี้ ถ้าใช้เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร ก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอการเกิดหงอกให้ช้าลงได้ด้วยนะคะ มีวิธีการทำยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการใช้เป็นยังไง เชิญเพื่อนติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะมีสูตรของการหมักผมการดูแลเส้นผมมาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งสูตรนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคะการเริ่มต้นหมักผมตั้งแต่อายุยังไม่เยอะตั้งแต่เนิ่นๆเราก็จะไม่มีปัญหาเส้นผมตามมา เร็วมากนักนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเริ่มการหมักผมกัน ตอนที่มีปัญหาแล้วเราก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะฟื้นฟู เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี ความรู้สึกของการที่จะดูแลเส้นผมของเราตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าสูตรต่างๆเหล่านี้ค่ะที่นำเสนอเนี่ยไม่ใช่ว่าจะใช้สำหรับท่านที่มีปัญหาแล้วมีปัญหาเส้นผมแล้ว แต่ก็สามารถที่จะใช้กับทุกสภาพเส้นผมทุกอายุได้ด้วยนะคะ เราเริ่มกันนะดูแลเส้นผมกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ วันนี้ค่ะสูตรนี้ มีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย4ชนิดด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่หัวหอมก่อนเลยนะคะ อันนี้ที่โชว์หัวหอมไทยให้ดูเนี่ยกำลังจะบอกว่าใช้หัวหอมไทยก็ได้ หัวหอมแขกก็ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้หัวหอมแขกก่อนแล้วกันนะคะ หัวหอมไทยนี่เดี๋ยวไว้ใช้ลำดับถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะเจลว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆคะตรงนี้เจลว่านหางจระเข้หรือถ้าเพื่อนไม่มีเจลก็ใช้วุ้นว่านหางจระเข้แบบสดๆก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นเจลนะคะค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นออยนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆขอให้เป็น ออยนะคะ อันนี้เดี๋ยวใช้ของ Johnson Baby Oil นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นไข่นะคะ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลาในการที่ทำน้ำหัวหอมออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้ วิธีการหั่นแล้วก็ใช้วิธีการปั่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะใช้วิธีการปั่นสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปั่น น้ำหัวหอมออกมาก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะ เราปั่นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอเวลา ในการคั้นน้ำหัวหอมออกมาสักครู่นะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ผสมเจลว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความสะดวกของท่านนะคะ แล้วก็ตามด้วยออยล์ค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ขาวค่ะ ไข่เป็ดไข่ขาวจะเยอะมากค่ะ อันนี้ไข่แดงเนี่ยสามารถที่จะนำไปพอกหน้าต่อได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ทั้ง 4 ส่วนผสมนี้นะคะ จะบอกว่าไข่ขาวค่อนข้าง แข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้ ค่ะ <coughs> เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะใส่เจลว่านหางจระเข้ประมาณไหน ใส่ออยล์ประมาณไหนนะคะ หรือจะใส่ น้ำหัวหอมประมาณไหนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของตัวเองนะคะ แต่ก็ขอให้อยู่ใน4ส่วนผสมนี้นะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเรียบร้อยค่ะอันนี้คือเป็นสูตรที่ช่วยในเรื่องของการ หลุดร่วงของเส้นผมได้ดีเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเกิดผมเส้นใหม่ให้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอการเกิดหงอกได้ด้วย ถ้าเกิดเรามีวินัยเรามีความอดทนอดกลั้นในการใช้สูตรต่างๆธรรมชาติพวกนี้เป็นระยะเวลายาวนานนะคะ แล้วก็ การหมักผมตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่เราอายุยังไม่เยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาเส้นผมตามมาในระยะเวลาที่อันใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหมักผมช่วยได้จริงๆนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ